ม
มีที่ตัดผมเหรอ
ใช่กรรไกรไว้สำหรับตัดผม
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวบอกว่าไหนแต่อันเนี้ยต้องให้คุณพ่อเก็บก่อน
เก็บก็ที่ไหนอ่ะ
คุณพ่อก็เก็บไว้เป็นที่
ไหน
เฉพาะที่
ไหน
กรรไกรอ่ะ เพราะมันอันตราย
ได้ยังที่ไหนหรอ
ฮะ
ที่ไหนหรอ
ก็มันหายก็คุณพ่อเก็บไปแล้วมันไม่ได้หายแต่ว่ามันเก็บไว้เฉพาะที่ไง
อ๋อ
ใช่ส่วนกรรไกรตัดผมมามีอยู่ข้างล่าง
จะจับผมได้อ่ะ
กรรไกรตัดผมมันจะเป็นกรรไกรชับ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 อย่างเงี้ยที่ไว้ตัดอะที่คุณแม่เคยตัดผมหน้ามาให้อลิน
จะที่ไหนหรอ
ตัดหน้าบ้านไง ตอนที่เราตัดหน้าบ้านที่อลินนั่งกินข้าวอยู่คุณแม่ก็แอบตัดผม
จะผมตรงไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าม้าหน้าม้า
ยังว่างเหรอ
สวยเลยแหละ
อ๋อ
บิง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 ทำท่าบลิงนี่
แต่ผมอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่าทำอ่ะเนี่ยทำท่าบลิงบลิงบลิง สวยอะบลิงบลิง
อยู่ที่ไหน
บลิงลงผมเนี่ยบลิงบลิง
ไม่ใช่
ทำอย่างเงี้ยบลิงบลิงบลิง
ที่จับผมอ่ะ
อยากตัดเหรอคะ